ครับสำหรับวันนี้ก็คุณยายทองพูนก็ได้บดหญ้าให้ยายกินแล้วนะครับ นี่เราเป็น ช้างแก่ช้างชรานะครับ ก็ต้องบดหญ้าเป็นประจำนะครับ ทุกวันเลยนะครับ วันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับที่ เมื่อวานท่าน ดอกเตอร์ชัยอนันต์ได้มาแจกกล้วยคนละ ตัวละสองเครือนะครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านดอกเตอร์จริงๆนะครับ ที่มี ความสงเคราะห์ให้ชาวช้างนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ กับทุกๆท่านนะครับ เมื่อวานนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ วันนี้ก็คุณยายทองพูนก็จะได้ กินหญ้าบดนะครับ นะครับนี่ครับ โอ้ย ยายก็กินหญ้าบดนะครับ ครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ